กราบเรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผล ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่2 นายกฤษดาแก้วแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อพุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปางขนุน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านวังโคนเปือย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย พุทธศักราช 2561 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสนามบิน ประชาศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 ตั้งอยู่หมู่ 11 ถนนจรดวิถีทอง ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของดร.สุภักดิ์ พวงขจร ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 57 คน นักเรียนจำนวน 906 คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล และ 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยครูผู้สอนเป็นผู้ออกแบบ ครูผู้สอนมีเครื่องมือการวัดและประเมินผลด้วยรูปแบบที่หลากหลาย การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการจัดทำโครงการพัฒนาความสามารถ การอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ และการคิดคำนวณ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อน การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน จัดทำประกาศโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 เรื่องการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพ การเรียนการสอนภาษาไทย และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการวัดผล และประเมินผล ความสามารถทักษะการอ่าน การเขียน 1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ มีการประชุมร่วมกัน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตามโครงการ กิจกรรม ประชุมติดตามการปฏิบัติงาน มีการรายงานทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน รายรับ รายจ่ายของสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรมระดมทุน ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการประชุมคณะครู และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ จัดทำแผนงานโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ได้รับการพัฒนา เช่น อบรม ประชุม สัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง จากเอกสาร หนังสือ วารสาร อินเทอร์เน็ต 1.4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินกิจกรรม การบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนในวันสำคัญต่างๆ โดยสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในโรงเรียนให้สะอาด น่าอยู่ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบาย กระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และดำเนินงานให้สอดคล้องตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีโครงการต่างๆ ที่โรงเรียนเข้าร่วม เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษา เพื่อความเป็นเลิศในโรงเรียน 2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอน ห้องเรียนสมาร์ท ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปีการศึกษา 2564 จำนวนสายชั้นละ 1 ห้องเรียน จัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ร่วมกับโรงเรียนอุดมดารุณี และโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวาดภาพระบายสี หัวข้อ เด็กไทยใส่ใจ สู้ภัยโควิด ระดับประถมศึกษา โดยวัดหนองทอง และอำเภอเมืองสุโขทัย ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุโขทัยเขต 1 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงความ หัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ กับวัฒนธรรมไทย จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการ กิจกรรม ที่ระบุไว้ในแผน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ มีการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผล ผลการปฏิบัติงาน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2